โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
สวัสดีค่ะพี่พี่ พวกพี่ก็อยู่กันได้เยอะมันไม่ได้วออ่ะ
เข้าแล้ว
ไม่เห็นดู
เล่าแล้วแต่มันตาย
นี่เข้าแล้วมันตายเข้าใจไหมมันตาย
มีเมื่อวานหนูตีปืนไป17 ที18 ทีครับแตกหมดเลย
เขาติดกันหมดเลย
นั่นสิครับ
ไอ้นี่แตกอยู่คนเดียว
ไม่หนูไปตีตอนหลังเมื่อคืนอีกหนึ่งทีแล้วก็แตก
ไม่เป็นไรนะคะลูกโอ้โห
หลานมันดวงการันตีอะ
นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยว ให้ลุงโพสช่วยนะครับเดี๋ยวลุงโพสช่วยดัน
ฝันเสียหรือเปล่าลูกมูบินไม่เป็นไรนะหนู ไปเดี๋ยวถ้าแบบว่าหาไม่ได้ครบเดี๋ยวป้าเจนช่วย
เออป้าเจนมีน้ำใจช่วยไม่เห็นลุงโพสช่วยอะไรเลย
อะไรคือถ้าหามาได้
ช่วยอะไรได้ปะล่ะ ให้ลุงสมหวังกับป้าเจนได้ไหม
ฮะ
ฮะ น่าจะ เป็นไปไม่ได้
เอาไปเลย5 กระบอก
โอ้นี่5 กระบอกเลยเหรอ
มึงแบบยิงแบบ ไม่ต้องเปลี่ยน
อันนี้คือเผื่ออนาคตเข้าต่อเลย
หมดทิ้งเลย
พี่เจนอยากได้พี่เจนจะอยู่ได้เหรอกับป่าเขาให้คนอยู่ร่วมกับสัตว์ไม่ได้นะ
อ้าวขำกิ้งเล่นกับหมาไง
แต่เจนไม่ได้เป็นหมา อ๋อแต่ว่าเจนรู้จักคนที่เป็นหมานะ อ้วน อ้วนอ้วน
ว่าไง
เนี่ยอ้วนคุยกับคุณลิงสิ
ทำไม
นี่เขาบอกอยากสมหวังกับหมา
สมหวังอะไร
เขาตีติดเมื่อคืน
เขาว่าพี่เป็นหมา
สอง
ก็ยายบอกว่าอ้วนเป็นหมา
คนละแค่3 ทีอะพี่อ้วนกับพี่ชีต้าคนละ3 ทีติด
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าคนละ3 ทีไม่เชื่อพี่เห็นไหมพี่พูดแล้ว
ใช่
3 ทีเนี่ย3 ที อ่ะเนี่ยแต่ไอ้ต้าตีเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ไปตีต่อเลยพี่ก็ติด
แล้วหนูก็ตีต่อก็แตกหมดเลย
แก๊งเรามีปืนกันหมดเลยเหรอ
เห็นว่า20บอก
โอ้ แบบนี้ใครเขาจะสู้ได้อ่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวมันวัดที่ไฟจ้ะ
20 บอลอ่ะ
ปืนก็เข้าใจปืน
มันก็มีผลตอนไปช่วยเพื่อน
ไม่ปืน10ข้าวหลามอีก10เป็น20
เย้เท่กูว่า
ข้าวหลาม
ก็เหรอ
ข้าวหลามคืออะไรอ่ะ
เจนว่าเขาน่าจะหิวนะ ใช่ไหม
ไม่ได้หิว
พี่เขาหิวแน่แล้ว ใครอ่ะมีปืนเปล่า
โอ้โหมึงทักได้แย่มากเลยเกล
ทำไมอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยมึงมีปืนป่ะ
มีปืนเปล่า เฮ้ย
โอเคของจริงใช่ไหมอันนี้ของจริง
ยิงไม่โดนก็เท่านั้น
เดี๋ยวไอ้เกลทำไมเอาป้าไปแต่งตัวกันนะดูดิ
แล้วคนนี้ใครอ่ะ หน้าแบบหน้ามอมมาก โอ้โหรอยย่นไปฉีดโบท็อกซ์ไหมพี่
หมูกรอบอ่ะ เขาชื่อหมูกรอบ
กินได้ไหมอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
กินไม่ได้บูดไม่อร่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะชื่ออะไรคะ เฮ้ย กูถามมึงไม่ตอบวะ
ชื่อหมูกรอบครับ
ขอดูบัตรหน่อยค่ะ ไหนคะ เอาบัตรมาดูหน่อยค่ะอุ้ยจริงด้วย สวัสดีด้วยนะคะ หมูดอบ โอ้ โห อ้าว ว้าว
ไหนคะไหนคะขอดูด้วยค่ะ กด E ด้วยค่ะ
สงสัยพี่เจนน่าจะชอบหมูกรอบและไม่น่าชอบกับป่าละ
อ้าว
กด E ด้วยค่ะ
ไม่ได้เหรอกระป่าไม่ได้เลยเหรอ
พี่หมูตอบโสดไหมคะ
อืม
โสดไหมคะ
เขาเกิดปีเดียวกับเจนเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุณเจนเกิดปีอะไรไหนขอดูบัตรคุณเจนหน่อย ขอดูบัตรคุณเจนหน่อยคุณเจนเกิดปีอะไร
ปีหมา
ไม่ใช่พศ เอาดีๆคุณเจนอายุแค่นี้เองเหรอ
เจนอายุน้อยกว่านี้อันนี้บัตรโกงอายุ
มาสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
เจนอายุแค่18
ครับ
เดี๋ยวหนูบอกว่าหนูชื่อหนูแนะนำตัวชื่อ สวัสดีครับผมมูมินแล้วก็ตืดตืดตืดมูมินแล้วก็นามสกุลใช่ไหมแล้วก็หนูก็พูดว่าอยู่แก๊งไปกันใหญ่ครับแล้วก็คำคม
ไม่มีคำคมอ่ะ
เดี๋ยวมีคิดให้ เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลแล้วก็จุ๊บมั่ว
เฮ้ยถือจุ๊บไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกจุ๊บไม่เป็นเดี๋ยวมีสอนมั่วอย่างนี้
ไม่เอามันอายอ่ะ
ลองดูลองดู
ไม่เท
ทำปากจู่ๆแล้วก็
คำคมหน้าพอได้แต่จุ๊บหนูว่าไม่ได้
ไหนลองดู มั่วอย่างนี้ทำปากจุ๊บจุ๊บ ไหนดูซิลูก
ไม่ได้ครับพี่
มันต้องแนะนำทุกคนนะคนที่เล่าแก๊งมา
แต่มันต้องจุ๊บทุกคนเลยเหรอ
ใช่มันต้องจูบทุกคนพี่พอสเขาก็จูบแล้ว
มันเป็น character
คุณตาหนูก็จูบน่ะจูบกันหมดน่ะตรงนั้นน่ะ มา
ฮะ
เอาเลยลูกมูมินป้าถ่ายให้แล้ว
มันมีอะไรนะคำคมอะไร
สวัสดีครับผมมูมินตืดตืดตืดอยู่แก๊งไปกันใหญ่ครับแล้วก็เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลแล้วก็จุ๊บหมวก
คำคมแปลกๆ
นี่หนูจุ๊บไม่ได้อ่ะ หนูทำไม่ได้หรอก
ทำได้ลูกทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้
มูมินหนูเป็นเด็กที่เก่งลูกหนูเก่งเหมือนแม่ของหนูยังไงหนูก็ทำได้อยู่แล้วจุ๊บมาเลยลูกป้ารอฟัง หมามีหนูก็รอฟังเนี่ย
มามีคนรอฟังหนูเพียบ ขอเสียงหล่อๆนะครับแบบสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม มูมินอะไรอย่างนี้
ต้องพูดอะไรบ้างนะครับลืมแล้วอ่ะ
สวัสดีแนะนำชื่อแล้วก็แก๊ง อยู่แก๊ง ไปกันใหญ่ เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาลจุ๊บมั่ว
ได้หมดเลยหนูติดจุ๊บอย่างเดียวเลยหนูว่าหนูพูดจุ๊บไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวมีสอนหนูทำปากจู แล้วก็
คือหนูเขินนะหนูไม่กล้าทำอ่ะ
นี่หนูพูด หนูทำได้
นี่ขนาดยังไม่ทันพูดหนูยิ้มปากไม่หุบเลยเนี่ย
หนูห้ามยิ้มถ้ายิ้มแล้วมันจะจุ๊บไม่ได้หนูต้องหุบปากแล้วก็จุ๊บ นี้ พร้อมไหมลูก
ไม่พร้อมเลยครับ
พร้อม
เอา
ร้านไหม
พร้อมแล้วเริ่ม
หนูขอเวลาอีกแป๊บนึง
สวัสดีครับผมมูมิน นี่ อยู่แก๊งไปกันใหญ่ครับ พี่ สัมภาษณ์ยังอ่ะพี่สัมภาษณ์ยัง
สัมภาษณ์อะไร
มาสัมภาษณ์ก่อน มา หนูดูพี่นนท์เป็นตัวอย่างนะลูก
โอเค
ดูพี่นนท์สัมภาษณ์แนะนำตัวนะสวัสดีครับผมแล้วก็ชื่อนามสกุลอยู่แก๊งไปกันใหญ่ครับ แล้วก็คำคมอะไรก็ได้มีไหมคำคม
คำคมอะไรอ่ะเอาแนวไหนอ่ะ
เอาอะไรก็ได้คำคมอ่ะ แบบคำคมจีบสาวก็ได้หรือคำคมตลกตลกก็ได้ อะไรแบบนี้ ไม่มีหรอกคำคม
คิดออกแหละ
อ่ะโอเคพร้อมแล้วก็จุ๊บหมวนะเสร็จ พร้อมนะคะ1 2 3
สวัสดีครับผมโทชิโทแฮปปี้บอยครับจากแก๊งไปกันใหญ่ครับ
ขอเสียง boxing แบบสวัสดีครับอย่างนี้
หนักเลยอย่างนี้หนูหนักเลย
แย่ละ
ใช่เอาแบบพูดใกล้ๆไมค์เสียง boxing สวัสดีครับ นี่อย่างนี้
ใช่นะครับ
นี่เลยเอางี้
โคตรเลือนอ่ะ โคตรเลือน
เอาอย่างนี้
ยังครับ
อ่ะพร้อม
เสียงเป็ดเลย
สวัสดีครับโทชิโทแฮปปี้บอยจากแก๊งไปกันใหญ่ครับ ไม่ทักรักไม่เกิดนะครับจุ๊บมั่ว
อ้าวผ่านนี่ลูกเป็นตัวอย่างผ่านละพี่นนท์
ทำไม่ได้
จุ๊บว่า
หนู
พี่หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้
ไม่ไอ้นี่มาไงเนี่ยไอ้นี่มาไงเนี่ยอะไอ้นี่มาจุ๊บมั่วไงเนี่ยบ้า ไอ้นี่อยากเขา
ไม่เป็นไร
หนูให้พี่วาวสอนแล้วเนี่ย
หนูต้องใช้เวลาทำใจหนูใช้เวลาทำใจก่อน
จุ๊บว่า
เห็นไหมแบบนี้หนูต้องทำให้ได้ลูก พี่บาวสอนลูกแล้ว
ตอนแรกพี่ก็ทำไม่เป็นหรอก ต้องให้มีจุ๊บบ่อยๆไหนจุ๊บให้ลูกดูสิ
หนูจุ๊บให้ลูกดูแล้ว
ไหนทำเนี่ยอย่างเงี้ย ตอนแรกพี่ก็ทำไม่เป็นเลย
หนูบางทีคนเราต้องใช้เวลา
มันไม่ต้องใช้ลูกหนูต้องฝึก
มันต้องใช้มันต้องรวบรวมความกล้า
หนูก็จะต้องใช้ในอนาคต หนูมีสาวสาวหนูก็ต้องให้หนูจุ๊บ
ไม่ใช่วันนี้หนูไปเจอผู้หญิงออควีนคนนึง แล้วหนูไอ้นี่มีเห็นรูปไหมที่หนูถ่ายส่งไปอ่ะ
ทำไม
กูรู้แล้วเขาบอกมึงอ่ะไปเกเรใส่เขาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ชื่อไอ้เนี่ย
เขาบอกว่าสภาพหนูไม่น่าเป็น
<laughs>
ถามป้าออมได้
สภาพหนูไม่อะไรนะ
ไม่น่าเป็นลูกมีเลย
อ้าวทำไม
พูดแรงจัง
ทำไม
ไม่รู้ครับ
พูดอย่างนั้นนะพี่
เอาเลยไหมยื่นไหมยื่นไหม
ชื่อนะพี่รู้แล้วชื่ออะไรชื่อเจไดเจไดเจไดชื่อเจได
ทำไมเขาพูดจาอย่างนั้น
หลายรอบแล้วนะออควีนอ่ะ
เขาบอกว่า
ยื่นไหม
ไม่คิดว่าจะเป็นลูกมีอย่างนี้
ทำไม
ให้ลองเรียกเขามาถามไหมทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น
ให้เขา
ถามว่าไม่หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไงไปกันใหญ่ยื่นไหม
ไม่ยื่น เอาคนออนก่อน
แบบนี้ไม่
ให้มีอยู่6 คน
ไม่เจนรู้ละก็คือว่าสรุปแล้วก็คือที่เขาไม่คิดว่ามูมินเป็นลูกเกลเพราะว่าเขาไม่คิดว่าคนที่น่ารักขนาดนี้จะเป็นลูกลิงไง
เปล่าเลื้อน
แล้วเขาก็บอกว่าสภาพหนูน่าจะเป็นพ่อคนมากกว่า
โอ้โห
พูดกับลูกหนูว่าสภาพ
เอาไหมเอาไหมโทรตามให้เอาไหม
เอาไหม
มาพี่มีเบอร์เดี๋ยวพี่โทรตามให้
ไม่สมควรนะ
พูดไม่ดีเลย
เขารู้จักเขาก็ไม่ได้รู้จักมีนะ
โอเค
หลายรอบแล้วเนี่ยออกควีนเนี่ยเอาไหม
ฮัลโหลเจได
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราดูคนในวอลก่อนไหม
ไม่เป็นไรมี5 คนก็ไม่
เองอยู่ไหนเองมาแดงแดงหน่อยดิฮัลโหลเองอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้เราเอาตึงเลยไหมเกลเราต้องมาตึงนะเกล
มาแลนแดงหน่อยดิ
เกลต้องกอดอกรอนะ
เองไปทำอะไรไว้อ่ะ นั่นแหละมาแลนแดงหน่อยมิเกลเขาอยากเจอ ไปต้องมาไม่รู้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปหานะอันนี้พี่ไม่เกี่ยวเขาให้พี่โทรตามไม่เฉย
คิดถึงมากไหม
คิดถึงพี่มากมากเลย
แค่นี้บอกมาด้วยนะอย่าไม่งั้นอย่าให้ไม่งั้นให้มิเกลโทรไปเองนะ
ไม่เคยดื้อ
แอบถามมูมินดีกว่า
พี่โทรให้ละเจไดใช่ไหมที่เสียงเป็ดๆใช่ไหมเสียงเล็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาชื่อเจไดครับ
เตรียมกับลูกยัง
พี่โทรให้ละเพราะมันมาเล่าให้พี่ฟังอยู่
นะถ้าอย่างเงี้ยเกลต้องโพสทวิตด้วยมันจะได้ดูจริงจังว่าเราไม่ได้เรียกมาเล่นๆเกลโพสเลยว่า
เจไดออควีน
มาที่แลนแดงหน่อยอย่างนี้
แล้วเขาหาว่าเราเล่น
ไปคุยกับเขาใช่ไหมหนูรับเขาขึ้นรถปุ๊บ
อ้าวหนูไปรับเขาทำไม
ก็นี่ไงครับหนูกำลังจะเล่าทีนี้หนูก็โม้ใส่เขา
โม้เรื่อง
ว่ามีเป็นรุ่นใหญ่เสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่าคือใครแล้วก็บอกว่าบอกชื่อนี้แล้วเขาก็บอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นลูกนี้เลย
ทำไมอ่ะ
แล้วก็บอกเขาว่าอย่างหนูน่าจะเป็นพ่อคนมากกว่า
ยังไง
ไม่รู้ครับ
อ๋อเจนรู้แล้วเขาหมายถึงว่าแบบมูมินน่าจะเป็นพ่อคนหมายถึงว่าเขาจะจีบมูมินหรือเปล่าแล้วอยากให้เป็นพ่อของลูกเขาเปล่า
ใช่เหรอเขาจีบหนูละลูกหนูมีเบอร์เขาไหม
หนู ว่าไม่น่าใช่ละอันนี้
หนูมี
หรือว่า
เบอร์เขาไหม
หรือว่าหนูไปจีบเขา
ไม่ใช่ครับ
ใช่หนูปิดทวิตไว้
แต่เตือนนะแก๊งออควีนอย่านะ
เห็นไหมป้าหนูเตือนแล้วลูกเห็นปะ
ฮะ
ฮะ
เกลโพสดิเกล
อย่าไปยุ่งนะลูก แก๊งตั้งเยอะ
มีเหตุผลไหมครับทำไมอ่ะ
เอาถามพ่อหนูสิเอ้ย ไม่ใช่ถามพี่มาสิ
ทำไมอะครับ
เขาปากไม่ดีครับ
ถูก
เกลโพสทวิตเลยเกล
เกลโพสต์ทวิตดิเกล
พี่เคยผ่านมาแล้ว
หมายถึงยังไงอะครับ
ไม่รู้สิไม่อยากเหมารวมว่าเขาแบบ
อธิบาย
พูดจาไม่ดี ผมเคยพี่เคยคุยกับคนในออควีนคนนึงอะไรอย่างเงี้ย นานแล้วตั้งแต่แรกๆแล้ว ประมาณนี้ครับ แต่มันก็ถามว่าจบสวยไหมมันก็ ไม่รู้สิ เขาก็ยังมีโกรธมีเคืองกันอยู่หรอมั้ง แต่รู้ว่าเขา พูดจาไม่ค่อยดีอะ ตัวเราเองก็พูดไม่ดีด้วยล่ะ
เออ
อืม
ประมาณนี้ครับก็เลยแค่มาเตือนๆไว้เฉย
ไม่เคยดู
เผื่อหนูจะได้เจอคนดีๆไงเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
เออแต่ผมก็รู้สึก
แต่จริงนะ
อะไรจริงครับ
มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีอ่ะลูก
อืม
ถ้าเจอคนดีๆก็ดีไป เจอคนไม่ดีก็ไม่ดีแต่ในเมื่ออยู่ที่เดียวกันสังคมเดียวกันมันก็อาจจะเหมือนกันแหละ สังคมมันหล่อหลอม เมื่อก่อนมีก็เป็นคนน่ารักเรียบร้อย ตอนนี้ก็นางน่ารักเรียบร้อย
หืม
แล้วมีพี่บ่าวฮือ
เฮ้ยทำไมหนูไม่น่ารักหรอ
น่ารักที่สุดในบูมบอสแล้วครับ
เห็นไหมลูก
ถ้าเกลไม่โพสต์ทวิตเดี๋ยวเขาไม่มานะ
ทำไมพี่ว่านโทรตามแล้วเขาไม่มาเหรอ
เขาคิดว่าเล่นเปล่าตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่มา
หนูเขาพูดกับหนูคำว่าสภาพเหรอแล้วอะไรอีก หนู
แรงมากเลยนะคำว่าสภาพนี่แรงมากเลยนะ
สภาพนี้หนูน่าต่อเติมเอง
เอา เอาเรานี้จัดงานอะไรกันนะคริสต์มาสเหรอ
ไม่ใช่มันมีท่าเต้นไหม
มาแล้วมาแล้ว
เขารู้จักหนูหรือเปล่าเขามาพูด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 ซ้ายมือ
เรามา
เฮ้ยขวามือ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอคุยกับลูกก่อน ไม่รู้จักหนูเพิ่งรู้จักตอนนั้น
ใช่หนูเห็นเขายืนอยู่ก็เลยชวนไปให้อาหารโกโบเป็นเพื่อน
พี่ว่าไงอย่างนี้
สเต็ปพี่เลยสมัยก่อน
เคลียร์เลยเคลียร์เลยพี่ไม่ อ่ะมิเกลเคลียร์ดิ
เขามาแล้ว
อยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
อุ้ย
ไป เกล
มีเบอร์กันไหมลูก
ไม่มีครับ
อ๋อ แล้วไป
เล่าตั้งแต่เริ่มเลยครับ ใครเป็นคนเล่าก่อน เจอกันได้ยังไง
เจอ หนูไม่ได้เจอเขาครับ หนูยืนเหม่อตรงตู้น่ะ แล้วเขาก็ บอกว่าไป โกโบเป็นเพื่อนหน่อย
มาถึงพูดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
เอาเขาถามชื่อก่อน
อ่า ถึงก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจริงๆเลย
แต่เขาบอกหนูว่า เขาเป็นผู้เล่นใหม่ แต่จริงๆเขาอยู่แก๊งน่ะ
อ๋อใช่ครับเพิ่งเข้ามายังไม่ถึงอาทิตย์เอง
เด็กคนนี้
อีก6 นาที
ร้ายเนาะ
ลุง
นะเรียกเพื่อนนะ
ว่าไปครับว่าไป ยังไงต่อครับ ศาลรอพิจารณาคดีอยู่
แล้วเขาก็บอกว่า หนูอะว่าเขาแต่หนูยังไม่ได้ว่าเขาเลยหนูแค่บอกว่า ไม่คิดว่าพี่จะเป็นลูกเขาน่ะ
นี่ครับคำนี้เลยครับ
ทำไมหนูไม่คิดล่ะคะ
มันดูเป็นไปไม่ได้หรอครับหรือว่าไง
ดูโต
โอ้
เสียงเขาออกจะน่ารักขนาดนี้ดูโตยังไงครับ
โอ้พี่เจนคำนั้นที่เขาพูดหมายถึง
มีเกล
มูมินเป็นพ่อหนูมากกว่าเป็นลูกหนูเหรอ
โอ้ พอเลยครับอย่างเงี้ยครับให้เขาไปเถอะครับให้เขากลับเลยครับ
อ๋อซันตี้จ๋า ซันต้ามาแล้ว
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยฮะ
เกลจัดการหน่อยเกล
คืออะไรนี่เขาคุย
ติดดอกไม้มาด้วย
เฮ้ยเขาคุยดูร้านอยู่
เขาตึงกันอยู่เนี่ย
อ้าว ไหนใครตึง
เนี่ย
เดี๋ยวนวดให้
รถอะไรอะครับ
รถใหม่ครับ
อ๋อรถใหม่เหรอ
อันนั้น พี่หมายถึงแบบนั้นเหรอคะ
รถเคลวินครับ รถผมเอง
ไม่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นลูก
แรงไหม
มิเกลไง
ไม่รู้พี่ลองเลย
นั่งสี่เหรอ
ถ้าเป็นลูกหนูมันต้องยังไงเหรอคะ
ทำไมมึงเปลี่ยนล้อทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามิเกลมีลูกไงครับ หนูไม่รู้น่ะ ว่ามิเกลมีลูกน่ะ
ไอ้เหี้ย
คือเขาน่าจะชมว่าเกลหน้าเด็กไง
รถบังคับ
เขากำลังชมเกล
บอกเป็นเขาขำด้วยครับ
เกลไม่ได้แค่มีแค่ลูกนะครับ
ไม่ได้ขำคือตกใจ
เขาขำครับ
ไอ้โชคน่ะ
ถ้าลูกเกลจะจีบได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยแปลกๆเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นี่ไอ้บ่าวที่คุยกันไหมอ่ะ
พี่บ่า
คืออะไรอันนี้คืออะไร
อ้วนเอาพี่ปาไปเก็บก่อนไป
ฮะ บ่าว
คืออะไร
ที่คุยไว้มันไม่ใช่แบบนี้
เอาเลย
โทษผิดคิวผิดคิว
เอาเลยเอาเลย
ก็เป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่าใช่ปะหมายถึง เขาอาจจะคิดว่ามูมิน จะเป็นพ่อมิเกลมากกว่าอะไรประมาณนี้หรอ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ
เออทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
ไม่คิดว่ามิเกลมีลูกน่ะ ไม่คิดว่ามิเกลมีลูก
อย่างเกลนี่มีลูกไม่ได้เหรอคะ เลี้ยงดูคนอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่เกลน่ารักไง
มีกระโดดนะครับ มีตัวล
ถ้าน่ารักแล้วมันจะมีลูกไม่ได้เหรอ
แต่ เกลเป็นเด็กไง
คะ
มีได้แต่ไม่รู้ไงว่าเกลมีลูก ไม่รู้ว่าเขาเป็นลูกเกลน่ะ
ไอ้เหี้ย อันนี้แดกน้ำใช่ไหม
ำหมดปัง
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เออไม่มีครับไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปโกโบไปคุยอะไรกันบ้างครับ
ไม่ได้คุยเลยนะคะไม่ได้คุยอะไรเลย
แล้วไปโกโบด้วยกันด้วยเหรอคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ เออก็เขาบอกว่าขึ้นรถไปเป็นเพื่อนหน่อย
คุณก็ยอมไปนะครับ
ร้าย
สเต็ปมูมิน
โห
ใช้ได้เลยว่ะมันเหมือนกับตาม
ได้ไอ้หลานคนนี้
เหมือนกับตามเดะ
สุดยอดสุดยอด
แต่วันนั้นเลยที่แม่มันไม่อยู่ มีผัวยังครับ
อุ้ย
DNA แม่เขาแรง
ไม่ได้พูดนะครับวันนั้นอะ
ไม่น่าใช่เดียวนะ
เอาจริงๆลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้นหรอก
แม่เขา
ยังไม่เคยทำแบบนั้นเลย ไปชวน
ใช่พี่ก็เชื่อ
คนแปลกหน้าขึ้นรถเนี่ย ยังไม่เคยทำเลย
โอ้ใช่
จริงค่ะอย่ามาว่าเกลนะคะ เกลไม่เคยทำอะไรแบบนั้น
ไม่ขึ้นคันเดียวแต่ว่าขึ้นไปกระบะ
คือมันไม่ดีหรอมี
มีแต่คนมาขอเรา
แล้วมูมินนี่ขอดูแบบ บัตรอะไรหรือเปล่า
ได้ขอดูบัตรหนู
พี่เขาขอดูก่อนครับพี่เขาขอดูก่อนครับเอาพูดให้
สเต็ปมูมิน
อันไหนพี่ขอดูหน่อย
เขาขอก่อนครับ
พิสูจน์หน่อยพี่พิสูจน์ให้
พูดความจริงนะ
เขาบอก
เราจะเชื่อใครเนี่ย
ตอนแรกเขาบอกว่าชื่ออะไรเนี่ยแหละ แล้วเขาไม่ได้ชื่อตรงกันในบัตร หลอกชื่อหนูก็เลยบอกว่าไหนเอาบัตรเอาบัตรมาดูหน่อยว่าชื่อจริงไหมแล้วพอเขาบอกว่าพี่ก็เปิดของพี่ก่อนสิพอหนูเปิดก่อนแล้วเขาก็ไม่เปิดเขาบอกว่าเหลี่ยมแล้วทีนี้พอเขาเปิดก็ชื่อไม่ตรงตามที่เขาบอก
อันไหนพี่ว่ามันมีเหตุผลอยู่ไหนไหนพี่ขอดูหน่อยพี่ว่ามันมีเหตุผลอยู่
นะครับ
เห็นไหมครับหนูไม่ได้ขอดูก่อน
ไม่เห็นเลยมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมมันถึงทำตัวอย่างนี้ได้ ไหนพี่ขอชมก่อน
อันนี้
กูว่ามึงอะแปลกๆไอ้บอส
ไหนดูสิ
ไอ้บอสกูว่ามึงอะแปลกๆ
อ๋อเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นี่เองน้องมันก็มีเหตุผลอยู่ เออแบบว่ามันหลอก
ให้เกลดูด้วยได้ไหมครับ
ไหนคะเอามาดูสิ
เป็นลูกหมา
พี่ว่าหนอก
แล้วน้อง
น้องก็มีเหตุผลอยู่หลานมันก็มีเหตุผลอยู่
ลูกมีเหตุผลไหม
มีเหตุผลมีเหตุผลมาก
คุณดีด้วย มันไม่เห็นอ่ะ
มันไม่ขึ้นนี้
มีเหตุผลไหม
มีเหตุผล
เอางี้ให้พี่บาวดูดีกว่า
อ้าวคืออะไรกันครับ
พี่บาวเขาตัดสินใจ
ไม่เอาไม่ดูครับไม่ดูครับ ผมจะดูบัตรผู้หญิงคนเดียวในเมืองคือมิเกลเท่านั้นครับ
โอ้โหดีเลยครับพี่
ใช่เหรอนี่ต่อหน้าหนูแล้วรับหลังหนูอ่ะ
แต่ยังไม่ได้ดูคนเดียว
ไม่มีครับรับหลังก็ไม่มี เราต้องเป็นคนซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ทำมาเป็นพูด
ฮัลโหลซันตี้กินข้าวยัง
แล้วหนูดูไปกี่คนละ
ทุกคนละ
ทั้งเมืองยัง
ต้องทั้งเมืองนะยังไม่ครบเลย
พี่ไม่เกี่ยว
ฉันว่าเรื่องนี้มันมีเลสไนนะ
ไม่มีหรอกเรื่องปกติ
น้องเดียวต้องดูไง
เข้า airdrop ไหมเนี่ย
เออ
มีเยอะแล้วครับในวอเยอะแล้ว
แก๊งเล่น airdrop หรือเปล่าคะ
ไปส่งหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่มานะ
จบนะเรื่องลูกอ่ะก็คือลูกเรานี่แหละ เป็นตัวเริ่ม
เอ้า เอ้า
เดี๋ยวพี่มานะ เดี๋ยวลูกเต็ม
โอเคค่ะ
ครับ
ตั้งใจนะ
แก้ว
ฮะ
เขารีบไงเดี๋ยวลูกมันเต็ม
เกลเขาวอดิเกลเขาวอ
เดี๋ยวเข้าไป airdrop ไหมเพื่อนเพื่อนจะเล่น airdrop กันอ่ะ
ลูกแดงลูกแดงลูกแดง
ลูกแดงลูกแดง
แดงลูกแดง
ลูกแดงนะให้เข้า airdrop ให้หมด